สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นเจ้าฟ้านักการศึกษาของไทยที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งทุกคนยอมรับ ทั้งด้านวิชาการ ด้านศรัทธาต่อวิชาชีพ ทรงเป็นองค์ต้นแบบของครู โดยทรงตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา อันเป็นพื้นฐานในการพัฒนาประเทศ จึงทรงอุทิศพระองค์เพื่อส่งเสริมการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนไทย โดยเฉพาะผู้ที่ด้อยโอกาส ในปีพุทธศักราช 2558 คณะผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษา จึงขอพระราชทานพระราชานุญาตจัดตั้งรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติครู ผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงแก่ชีวิตลูกศิษย์ ครูผู้สร้างคุณูปการต่อการศึกษา สร้างประโยชน์กับส่วนรวม และเป็นแรงบันดาลใจแก่เพื่อนครู โดยมอบรางวัลเป็นกำลังใจแก่ครูที่ได้รับการคัดเลือกในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จำนวน 11 ประเทศ เป็นครั้งแรกที่คนไทยทั้งประเทศจะได้มีส่วนร่วมคัดเลือกครูดี เพื่อเชิดชูเกียรติครูดีในระดับสากล สำหรับจังหวัดพิษณุโลกได้ดำเนินการคัดเลือกครูผู้สร้างคุณูปการต่อการศึกษา สร้างประโยชน์กับส่วนรวม ผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์ จนมีลูกศิษย์ที่ประสบความสำเร็จในหลากหลายแวดวงอาชีพ กล่าวยกย่องถึงคุณงามความดี และเป็นผู้ที่มีคุณูปการต่อการศึกษา ได้รับรางวัลครูขวัญศิษย์ จากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ประจำปี 2564 จำนวน 2 ท่าน ได้แก่ นางภารณีเสนีวงศ์ ณ อยุธยา อดีตครูเชี่ยวชาญ โรงเรียนพุทธชินราชพิทยา และนางสาวสมพร ฉันทโชติ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย พิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพิษณุโลก ขอเชิญชวนเสนอชื่อ ครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ร่วมสนับสนุนและเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนครู ผู้สร้างประโยชน์คุณูปการต่อการศึกษา คุณสมบัติของครู ผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี เป็นผู้มีสัญชาติไทย มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย และปฏิบัติงานสอนหรืองานด้านการศึกษา จนถึงวันรับพระราชทานรางวัล เป็นหรือเคยเป็นครูผู้สอนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานในสถานศึกษาของรัฐ เอกชน หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปฏิบัติงานสอนอย่างต่อเนื่องมาแล้วเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 15 ปี และปัจจุบันยังคงปฏิบัติงานด้านการศึกษา ซึ่งจะเป็นงานสอนหรืองานอื่นที่เกี่ยวกับการศึกษา